สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษแถลงโชว์ผลการจับกุมเครือข่ายคดียาเสพติด ตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ภาค 3 และยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวน จับกุมผู้ต้องหา 404 คน ยึดของกลางยาบ้า 240,480 เม็ด และทรัพย์สินนักค้ามูลค่าประมาณ 2,335,000 บาทค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 10 มีนาคม 2566 ค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษหลังใหม่ นายนพพงษ์ พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พลตำรวจตรีลาภ ศรีสำอาง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ พันตำรวจเอกสุภชัย สกรินพานิชกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ นายธาตรี สิริรุ่งวณิช ปลัดจังหวัดศรีสะเกษ นายเรืองศักดิ์ เกตจันทึก ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษ และชุดปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายคดียาเสพติด ในห้วงระหว่างวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ข้าราชการ และสื่อมวลชน เข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้ นายนพพงษ์ พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวค่ะว่า ตามนโยบายรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2559 กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเร่งด่วนของรัฐบาล ที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังทั้งระบบ โดยให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน และการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด และร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการปราบปรามแหล่งผลิต และเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติด ทั้งพื้นที่แนวชายแดนและพื้นที่ตอนใน ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัส ผบ.ตร. พลตำรวจเอกชินภัทร สารสิน รอง ผบ.ตร. ตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการป้องกันปราบปรามยาเสพติด และขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติทุกพื้นที่ ซึ่งตำรวจภูธรภาค 3 โดยพลตำรวจโทสมประสงค์ เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และพลตำรวจตรีรพีพงษ์ สุขไพบูลย์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัด ได้เร่งรัดสืบสวนจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ระดมกวาดล้างยาเสพติดในทุกมิติ และสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนและพื้นที่ชั้นใน และดำเนินการปิดล้อมตรวจค้น ทำลายเครือข่ายตัดวงจรยาเสพติดทุกระดับ ดำเนินการสืบสวนจับกุมขยายผลเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดให้ได้ผลอย่างต่อเนื่องและจริงจัง และยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ภาค 3 ประกอบกับยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษภายใต้การอำนวยการของนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพลตำรวจตรีลาภศรีสำอางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพันเอกธินกรประศรีระเตสังรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฝ่ายทหารพันเอกภคพลมีทิพย์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 3ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดร่วมกันสืบสวนจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญภายใต้ยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ภาค 3และยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวนสามารถจับกุมนักค้ายาเสพติดจำนวน 388 รายเป็นผู้ต้องหา 404 คนยึดของกลางเป็นยาบ้า 240,480 เม็ดกัญชา 1,700 กรัมยึดทรัพย์สินนักค้าไว้ตรวจสอบ 2 รายเป็นรถยนต์ 2 คันและรถจักรยานยนต์ 2 คันรวมมูลค่าทั้งสิ้นประมาณ 2,335,000 บาททั้งนี้ตำรวจภูธรภาค 3 และจังหวัดศรีสะเกษจึงขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชนและสถานประกอบการทุกแห่งในการแจ้งเบาะแสข้อมูลผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติดในสถานประกอบการและอาศัยสถานประกอบการในการกระทำผิดโดยแจ้งข้อมูลผ่านสายด่วนยาเสพติด 1599 สายด่วน 191 แอปพลิเคชัน Police I Love You และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสายด่วน 1567 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อดำเนินการปราบปรามจับกุมดำเนินคดีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและลดปัญหายาเสพติดในภาพรวมอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นเพื่อให้สังคมมีความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดต่อไปด้วยค่ะ